คนที่มีลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเราจะดูดาวพุธเป็นหลักนะครับ ก็คือ วาจาอ่อนหวานทายพุธ คนที่มีวาจาดีมีศิลปะในการพูดเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนก็จะมองว่าดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรบ้าง เป็นราชาโชคบ้าง คนที่มีดาวพุธเด่นเนี่ยถือว่าทำมาค้าขายดีหาเงินได้จากคำพูด แต่ก็จะมีดาวพุธเนี่ยที่อยู่ในราศีมีนซึ่งดาวพุธที่อยู่ราศีมีนเนี่ยถือว่าเป็นนิจเป็นประคำว่านิจเป็นประเนี่ยก็หมายความว่าเสื่อมหรือเสีย แต่บางครั้งก็จะมีข้อยกเว้นนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับดวงชะตาของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับ ก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ดาวพุธเนี่ยท่านก็อยู่มีนเหมือนกัน ซึ่งมีนเนี่ยเป็นนิจเป็นประ แต่ท่านเนี่ยกลับเป็นนักเทศนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่แตกฉานในพระไตรปิฎกหรือว่าท่านก็มีปริศนาธรรมะต่างๆนะครับ ซึ่งดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้หากองศาเนี่ยไม่สูงมาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ในทุสถานนะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ โดยรวมแล้วเนี่ยเหตุผลที่ทำไมท่านถึงมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีสัจจะวาจา เป็นคนที่ทำอะไรพูดจริงทำจริง พูดอย่างที่ทำในแต่ชาติปางก่อน คือผลกรรมที่ท่านได้เคยทำนะครับ ฉะนั้นใครนะครับอยากที่จะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นคนที่พูดและน่าเชื่อถือนะครับ เราก็ต้องรู้จักพูดแต่คำจริง ไม่โกหก บิดเบือน สุดท้ายกรรมอยู่เหนือดวงนะครับ อย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้นะครับ